ปีแฟมิลี่คลิปดีมีสาระเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับพี่ๆน้องๆ เพื่อที่เป็นแนวทางการเลือกสินค้านะครับคลิปนี้ ผมจะพูดถึง แพรแถบแบบใหม่ล่าสุดของตำรวจทหารนะครับที่มีคำสั่ง ออกมาเรื่อยๆนะครับให้ปฏิบัติตามนะครับ ก็จะเป็นแพรแถบ ที่ระลึกนะครับ เฉลิมพระเกียรติพระพันปีหลวงนะครับครบ 90 พรรษานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้มีทั้งแบบใหม่แบบเก่าให้ดูนะครับ ไปดูครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีกันอีกครั้งนะครับตัวนี้จะเป็น แพรแถบ แบบเก่านะครับเป็นตัวเก่าเลยนะครับเป็นตัวเก่าไปแล้วนะครับตอนนี้ครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นแพรแถบ ของตำรวจนะครับหรือเจ้าหน้าที่รัฐ ก็ได้นะครับตัวนี้อายุราชการไม่ถึง5 ปีนะ5 ปีนะครับยังไม่ถึง5 ปีนะครับยังไม่มีเครื่องราชนะครับนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวเก่านะครับหรือถ้าเป็นของ ตำรวจก็จะเป็น10ตำรวจเอกนะครับ แล้วแต่พื้นที่สน.แต่ละสน.บางคนก็ใส่ไม่เหมือนผมก็งงเหมือนกันนะครับไม่รู้ตัวไหนกันแน่ครับ ตัวนี้จะเป็นแบบเก่านะครับ ให้ดูเป็นแนวทางนะครับ นี่ครับแบบ ชั้นเดียวแพรแถบ6ชนิดนะครับ2ชั้น ไม่ใช่ปิดจุดครับ ปิดจุดนะครับ ตัวนี้ชั้นเดียว แพรแถบ4ชนิดนะครับ ตัวนี้แพรแถบ2ชั้น6ชนิดนะครับ นะครับ โอเค มาดูแบบใหม่เลยครับนี่ครับ นี่แบบใหม่นะครับก็จะ เพิ่ม แพรแถบที่ระลึก เฉลิมพระเกียรติพระพันปีหลวงนะครับนี่ด้านหลังนี้นะครับนี่ตัวนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยตัวนี้นะครับนี่นะครับ ตัวสีฟ้าคาดขาวนะครับนี่ตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเปรียบเทียบไปดูเลยครับ ใหม่เก่าต่างกันตรงไหนโยกย้ายอะไรยังไงนะครับนี่นะครับ ด้านล่างแบบใหม่นะครับด้านบนแบบเก่านะครับ นี่ ให้ดูเป็นแนวทางนะครับนี่ ก็จะล่นมานะครับ สีม่วงก็เติบไปอยู่ตรงกลางนะครับ เติบไปอยู่ตรงกลางก็จะล่นไป ครับ นี่ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เนี่ยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูต่อครับนี่ ดูส่วนนี้เลยครับ อ่ะ ผมจะไล่ตั้งแต่ ยศ ตั้งแต่ยศ10ตำรวจเอก10ตำรวจตรี10ตำรวจโทไปถึงผู้กำกับนะครับ พันตำรวจเอกนะครับ ตัวด้านซ้ายมือผมนะครับด้านซ้ายมือผมนะจะเป็นแบบเก่านะครับ นี่ครับจะเป็นแบบเก่าทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับ ทั้งหมดเลย10ตำรวจเอก จ่า10ตำรวจนะครับจ่า10ตำรวจนะครับ ดาบ25นะครับดาบ25หรือใน153ก็จะใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปตั้งแต่ ร้อยตำรวจโทร้อยตำรวจเอก สารวัตร พันตำรวจตรีพันตำรวจโทนะครับแล้วก็ พันตำรวจเอกนะครับนี่ก็จะมีเครื่องราช เพิ่มเข้ามานะครับ นี่ ถ้า ข้อมูลผิดพลาดหรือ ผิดประการใดก็ขอโทษด้วยครับก็ รู้เท่าที่รู้นะครับ <laughs> รู้เท่าที่รู้รู้เท่าที่ขายนะครับ ก็ ติชมสอบถามทักแชท คุยกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับไปเราไปดูกันต่อครับแบบใหม่ ล่าสุดเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ เจ้าหน้าที่รัฐอายุราชการ ต่ำกว่า25 ปีนะครับต่ำกว่า5 ปีนะครับผิดจุดนะครับต่ำกว่า5 ปีนะครับจะใช้ตัวนี้นะครับนี่ใช้ได้ นะครับ นี่นะครับ ต่ำกว่า5 ปีนะครับใช้ได้ครับ ตำรวจ10ตำรวจเอกนะครับใช้ได้นะครับ นี่คร่าวๆ ผิดถูกไม่ว่ากันเนาะเอาเป็น ง่ายๆเลยแบบใหม่แบบเก่าให้ดูแค่นั้นเองครับ โอเคไปต่อครับ แล้วก็มาจาก10ตำรวจนะครับ จาก10ตำรวจ หรือดาบ25นะครับ ไปดาบ25นะครับนี่ดาบ25 153ก็เป็นตัวนี้นะครับ นี่ร้อยตำรวจโท ร้อยตำรวจเอก พันตำรวจตรีนะครับแล้วก็พันตำรวจโท ของผู้กำกับยังไม่ได้มานะครับคิวยาวครับช่วงนี้ คิวยาวนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าพูดผิดพูดถูกก็ ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับก็ไม่เก่งครับไม่เก่งเรื่องแพรแถบนะครับ นี่ครับคร่าวๆติชมสอบถาม คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบนะครับว่างๆว่างๆผมก็จะตอบให้นะครับ เดี๋ยวจะไปข้างนอกอีก โอเคนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม ให้ PP Family ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ